ค่ะ คุณยาย คุณยายกำลังทำอะไรคะ
ค่ะ อ๋อ ยายปลูกผักจ้ะ
ปลูกผัก
จ้ะ
ผักอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้พันธุ์ของกะหล่ำดอกกำลังเริ่ม
นี่
<chuckles>
กำลัง โอ้ กำลังเริ่มเหรอคะคุณยาย
จ้ะ อันนั้นคะน้าต้น
สวยงาม
ด้านนู้นน่ะ
สวยงามมากเลย กำลังเป็นเบี้ย
จ้ะ
เป็นเบี้ยเหรอ
อันนี้ขึ้นฉ่าย
นี่เป็น โอ้ ขึ้นช่ายทางนู้นขึ้นช่ายกำลังขึ้น
จ้ะกำลังเพาะพันธุ์อยู่
จ้ะ โอ้ย ขยันจังเลย ค่ะ อันนี้คือถั่วฝักยาว
อันนี้ถั่วฝักยาว
สวยงามเลยค่ะดูเป็นแถวเลยค่ะ
แตงกวา
ดูไหนมะเขือคะ
อันนี้มะเขือเปราะ
โอ้ มะเขือเปราะสีอะไรคะ
จ้ะไอ้สีเขียว ๆ ไอ้แหลม ๆ อะ
อ๋อ แหลมๆ แต่ยังไม่ออกกำลังมีดอกเลย
จ้ะ มันเปราะจ้ะออกเริ่มออกแล้ว
โอ้ย ดอกกำลังสวยเลยนี่ดอก
จ้ะ
ดอกมะเขือ
อันนี้มะเขือเทศราชินี
ไหนคะนี่เหรอคะ
เนี่ย จ้ะ
ราชินีที่กินแล้วอร่อย
จ้ะสีเหลือง
ค่ะ นี่ กำลังออกดอกเลยสวยงามมากเลย
จ้ะ
มะเขือก็สวย นี่เลย โอ้ คุณยายนี่ ปลูกได้สวยงามมากเลย
จ้ะ
นี่เลยค่ะ มะเขือราชินีก็มี นี่อะไรแตงเหรอคะ
อันนี้แตงกวาค่ะ
แตงกวา โอ้ สวยมากเลย ขออนุญาตคุณยาย
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม สวยมากเลย ดูเป็นแถวเลยค่ะ สวยจริงๆเลยนี่ นี่เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะคุณยาย
ค่ะ
คุณยายน่ารักมากเลย ให้สัมภาษณ์
ไม่รู้จะทำอะไรจ้ะ <laughs>
ยืนให้สัมภาษณ์มีทั้งมะละกอ
ค่ะ
มีทั้งดอกแคต้นแค มีทุกอย่างเลย เป็นเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้คือ
ถั่วพู
ถั่วพู นี่ถั่วพู อุ้ย นี่เอามาถ่ายให้ดูค่ะ
ทนนะ อันนี้มันทน
ทนมากเลย
จ้ะ
ไม่ คือนานเขาได้กินตลอดเนาะ
จ้ะ ได้กินตลอดจ้ะ
ถั่วพูนี่เป็นพืชที่ เอ่อ ทำให้เรามีรายได้
จ้ะ
ดีมากเลย
มันทนน่ะ
ยายได้
กว่าจะ
ได้ดีไหมคะ วันขายดีเนาะ
ก็ ถ้ามันดก ๆ ก็ ร้อยสองร้อย แหละ
อือหือ
ต่อวัน
เหรอ
จ้ะ ถ้ามัน
คนชอบทานเนาะ
จ้ะ
เพราะว่า
อากาศมัน มันใหม่ ๆอะ
เอ่อ มันใหม่แล้วมันสด
จ้ะเก็บสดจากสวน
แล้วก็ไม่
<chuckles>
ไม่ได้อะไรใส่สารอะไรแบบปลอดสารเลย
จ้ะ ปลอดสาร
จ้ะ ยาย โอ้ ดีมากๆเลยค่ะ นี่คือแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่คุณยายเขาอยู่บ้านแบบไม่ได้ทำอะไร
จ้ะ
คุณยายก็ทำอันนี้ยามว่าง
จ้ะ คือเราไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ไปไหนไม่ได้
ค่ะ
ทำอะไรไม่ค่อยได้
อุ้ยดูสิ ทำแปลงผัก
เป็นเบาหวานความดัน <chuckles>
ดูสิทำเองเหรอคะ
จ้ะ ทำเองหมด
โอ้ย อันนี้คือเขาทำแบบไหนเนี่ย
เชือกไอ้เชือกที่เขารัดฟางอะ
เชือก อ๋อ อ๋อเชือก
ที่เขาใช้แล้วอะ
ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
จ้ะ ทนมากอันเนี้ย
อืม ทนจริงเลย
จ้ะ
อืม อยาก ใครอยากไปทำตามก็ทำได้เลยนะคะ
จ้ะ ทำได้เลยค่ะ ไม่หวง <laughs>
นี่เชือก เชือกแบบนี้ทนมากเลย เชือกอะไรนะยาย
เชือกที่เขารัดฟาง
อ๋อ เชือกที่รัดฟาง
เออที่เขาอัดฟาง
อ๋อ
เขาก็เอารัดฟางจ้ะ
อัดฟางอ๋อ อัดฟาง
ให้วัวน่ะ
ฟางที่อยู่ในทุ่งนาน่ะ
จ้ะๆ
ฟาง
ทีนี้พอเขาแกะ
ฟางข้าว
จ้ะๆ
เออ อัดฟางข้าว
พอเขาแกะให้วัวให้ควายเสร็จ แล้วก็เก็บอันนี้ไว้
อ๋อ อ๋อ เก็บไว้แล้วก็ใช้งานในการ
ใช้งานต่อ <chuckles> จ้ะ
ทำเป็นเกษตร
จ้ะ
เนี่ย เนี่ยเขาเอามามัดเป็นเชือกให้ ให้ถั่ว
พวกถั่วพวกอะไรขึ้นเนี่ย
ถั่วอะไรเลื้อยขึ้นมา
อย่างงี้ อันนี้ก็ใช่นี่
เออนี่เหมือนกันนี่
มันทนจ้ะ อันนี้ก็ใช่
นี่ก็เอาเชือกแบบนั้น
เชือกนั่นแหละจ้ะ
โอ้ เขาเลื้อยขึ้นมาสวยมากเลย
จ้ะ มันไต่ตามเชือกขึ้น
นี่ดูเป็นแถวเลย และทนทานด้วยนะ
จ้ะ
ถั่วพูจะไม่ตายง่าย
จ้ะ จะไม่ตายง่าย
อืม และเก็บได้ตลอด
เก็บได้ตลอดทุกวัน
เลย ทุกวันขายได้ทุกวันนะคะ
จ้ะ
อันนี้คือคุณยายค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ตอนที่มันสูงเนาะ ตอนมีฝัก
จ้ะ
ฝัก เอ่อ ถั่วฝักยาวสูงๆนี่จะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายค่ะ ขอให้ร่ำรวย ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
จ้ะ <chuckles>
ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชม
ต้องดูแลตัวเอง <chuckles>
ขอให้มีความสุขเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโปรดติดตามกดแชร์เยอะๆนะคะ กำลังขอบคุณค่ะ